สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ซีก็จะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ ที่ซีไปทำเด็กหลอดแก้วมานะคะ เมื่อประมาณปีที่แล้ว ขอเท้าความให้ทุกคนได้ฟังก่อนเลย ก็คือตัวซีเองนะคะ มีลูกสาวมาแล้ว 1 คนก็คือพี่ปุงพีทนั่นเองค่ะ ตอนนี้อายุ 12 ขวบแล้วนะคะ ทีนี้ซีต้องการจะมีลูกคนที่ 2 ค่ะ แต่ว่าคุณสามีนะคะพี่ดุมีภาวะน้ำเชื้อนะคะ มีปริมาณน้อยแล้วก็ไม่แข็งแรง ก็เลยตัดสินใจพากันไปปรึกษาคุณหมอค่ะ ครั้งนี้นะคะซีตัดสินใจไปที่ Bangkok Central Clinic IVF and Wellness ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยซีอะปรึกษาคุณหมอมาหลายที่แล้วก็หาข้อมูลมาพอสมควร มีความรู้สึกว่าคุณหมอเนี่ยค่อนข้างให้ข้อมูลที่ละเอียดมาก แล้วก็เราสามารถถามคุณหมอได้ทุกเรื่องเลย แล้วก็ที่สำคัญคือ staff ที่นี่น่ารักมากๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกทำกับที่นี่ ซึ่งการอัดคลิปครั้งนี้นะคะซีก็ตั้งใจว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีภาวะมีบุตรยาก หรือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเตรียมมี plan ที่จะมีน้องกันนะคะ ครั้งแรกนะคะที่ซีไปที่คลินิกคุณหมอจะนัดเราไปในวันที่เรานะคะมีประจำเดือนเป็นวันที่ 2 หรือวันที่ 3 นะคะ นัดเข้าไปปุ๊บคุณหมอก็จะมีการสัมภาษณ์นะคะซักประวัติคู่สามีภรรยาค่ะ แล้วก็มีการทำอัลตราซาวด์ดูรังไข่ของคุณแม่นะคะ ว่ามีความพร้อมประมาณไหนนะคะ ส่วนคุณพ่อคุณหมอก็จะทำการเก็บน้ำเชื้อนะคะ หรือเก็บสเปิร์มเพื่อไปตรวจดูความแข็งแรงแล้วก็ความสมบูรณ์นะคะ พอคุณหมอตรวจเช็คประเมินความพร้อมของทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ คุณหมอก็จะทำการประเมินแต่ของซีเนี่ยได้เริ่มฉีดยากระตุ้นไข่ในวันที่ไปพบคุณหมอเลยค่ะ ฉีดยากระตุ้นไข่นะคะ คุณหมอเขาก็จะให้เป็นเข็มฉีดยานะคะ ซึ่งมีหัวเล็กมากๆเลยค่ะ ให้เรากลับมาฉีดเองที่บ้านนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่มั่นใจในการฉีดเลยก็จะกลับไปที่คลินิกเพื่อให้พยาบาลเนี่ยฉีดให้ก็ได้นะคะ เข็มนะคะที่ฉีดซึ่งมีหัวเล็กมากอยากจะบอกว่าใครที่กลัวเข็มนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยเพราะมันไม่เจ็บเลยค่ะ วิธีการฉีดนะคะ ก็หยิบเนื้อที่พุงออกมานะคะ แล้วก็ปักเข็มลงไปเลย แล้วก็ค่อยๆนะคะ ปล่อยให้ยาเนี่ยเข้าไปสู่ที่หน้าท้องของเราค่ะ ส่วนของซีนะคะซีได้ฉีดยากระตุ้นไข่ทั้งหมด 9 วันค่ะ พอหลังจากที่เราฉีดยากระตุ้นไข่ครบ 9 วันนะคะ ตอนนี้ไข่ของเราก็ฟูเต็มท้องเลยค่ะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องเก็บไข่แล้ว รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแม่ไก่มากๆเลย วันที่เราไปเก็บไข่นะคะ เราต้องเตรียมตัวไปยังไงบ้าง ก็คืออย่างแรกนะคะ ตื่นเช้ามาอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย แต่ห้ามใช้โลชั่นนะคะ ห้ามทาครีมใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ห้ามฉีดน้ำหอมด้วย ก็คือเรียกว่าไปคลินิกแบบหน้าสดกันเลยค่ะ พอไปถึงแล้วนะคะ เราก็เตรียมความพร้อมค่ะ เข้าห้องรอเพื่อจะเตรียมเก็บไข่นะคะ เวลาที่เราเก็บไข่นะคะ คุณหมอก็จะใช้เข็มที่มีขนาดเล็กมากๆนะคะ เข้าไปเจาะเข้าไปเพื่อที่จะดูดไข่ออกมาทางช่องคลอดนะคะ ส่วนในระหว่างที่คุณแม่นะคะกำลังเก็บไข่อยู่นั้น คุณพ่อก็จะไปทำการเก็บน้ำเชื้ออีกห้องหนึ่งระหว่างที่เก็บไข่นะคะซีก็จะไม่รู้สึกเจ็บหรือว่าไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าตอนนั้นซีนอนหลับอยู่นะคะ หลังจากที่เก็บไข่นะคะ คุณหมอก็จะให้เรานอนพักผ่อนสักครู่นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ในห้องแลบแล้วค่ะก็คือการที่นำไข่ของคุณแม่เนี่ยไปผสมกับตัวสเปิร์มน้ำเชื้อของคุณพ่อค่ะแล้วก็เลี้ยงเขาในห้องแลบนะคะต่อมาก็จะเป็นการส่งตรวจโครโมโซมค่ะก็แล้วแต่ว่าใครที่มีไข่เยอะนะคะก็อาจจะส่งตรวจเยอะหรือใครที่ได้ไข่น้อยเนี่ยก็อาจจะส่งตรวจน้อยแล้วแต่ความสะดวกนะคะของคุณพ่อคุณแม่เลยเพราะว่าการส่งตรวจโครโมโซมนะคะเขาจะนับไปเป็นตัวค่ะแล้วก็การส่งตรวจแต่ตัวเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนิดนึงค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมผนังมดลูกของคุณแม่นะคะเพื่อให้พร้อมที่จะพาน้องเข้ากลับไปสู่ร่างกายของคุณแม่นะคะวิธีการเตรียมผนังมดลูกของซีนะคะซีก็จะเน้นทานโปรตีนทาน งาทานเมล็ดฟักทองนะคะพวกนี้ทานของที่มีประโยชน์ทั้งหลายเลยค่ะแล้วก็พักผ่อนมากๆนะคะเพื่อให้ได้ผนังของมดลูกที่เหมาะแก่การฝังตัวของตัวอ่อนค่ะแล้วก็วันนั้นก็มาถึงก็คือวันที่คุณหมอนัดไปใส่ตัวอ่อนนะคะเป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆ เช่นกันค่ะก็คือก่อนที่จะไปใส่ตัวอ่อนนะคะก็ต้องเตรียมตัวไปแต่เช้าคือตื่นแต่เช้านะคะแล้วก็อาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ห้ามทาโลชั่นงดทาเล็บนะคะงดใส่น้ำหอมงดแต่งหน้าเครื่องสำอางใดๆที่สำคัญวันนั้นคือซีมีการนำพวงมาลัยนะคะไปไหว้ศาลที่หน้าคลินิกด้วยก็ต้องมีการมูเตลูกันนิดนึงนะคะเพราะว่าตื่นเต้นมากๆเราก็อยากให้สำเร็จเนาะพอไปถึงคลินิกนะคะก็มีการวัดความดันนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็เข้าสู่ห้องที่จะเตรียมตัวการใส่ตัวอ่อนแล้วค่ะแต่วันที่โจนใส่ตัวอ่อนนะคะคุณพ่อจะสามารถเข้าไปในห้องกับเราด้วยก็คือเข้าไปจับมือให้กำลังใจคุณแม่ได้นะคะคุณหมอก็จะทำปฏิบัติการในระหว่างที่เราเนี่ยรู้สึกตัวนะคะคือซีเนี่ยตื่นอยู่แล้วก็สามารถมองไปที่กล้องที่คุณหมอกำลังใส่สามารถรับรู้ได้ตลอดเวลาเลยค่ะถ้าถามว่าเจ็บไหมก็ตอบว่าไม่เจ็บเลยคือไม่รู้สึกใดๆทั้งสิ้นนะคะใช้เวลาเพียงไม่นานแป๊บเดียวก็เสร็จเลยค่ะพอหลังจากใส่ตัวอ่อนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาพักผ่อนที่บ้านค่ะเราในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณแม่จะต้องดูแลตัวเองให้ดีมากๆนะคะงดการทำอะไรที่รุนแรงเช่นการยกของหนักนะคะวิ่งหรือว่าการกระโดดที่ใช้พลังงานมากๆนะคะงดไปก่อนค่ะแล้วคุณหมอก็จะมีการนัดเราหลังจากนั้นนะคะประมาณ 7-10 วันค่ะเพื่อกลับไปตรวจดูว่าคุณแม่เนี่ยตั้งครรภ์ไหม และจากวันนั้นนะคะจนถึงวันนี้นะคะที่ซีนั่งคุยกับทุกคนอยู่นี้ก็เป็นเวลา1ปีพอดีค่ะแล้วซีก็ได้มาเป็นคนนี้ นี่ไงสวัสดีครับหนูเป็นเด็กหลอดแก้วครับผม โอ้โหคุณหมอเตือนแล้วนะคะบอกว่าเด็กหลอดแก้วเนี่ยดื้อนะคุณแม่ใช่ค่ะจริงมากๆเลยค่ะดื้อมากๆแต่ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอบอลนะคะที่ให้น้องกลมๆสีเหลืองๆลูกบอลคนนี้มา ตอนนี้ก็อายุ 4 เดือนครึ่งแล้วค่ะ เพิ่งจะได้ทำคลิปมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคน เพิ่งจะได้ว่างนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยุ่งวุ่นวายมากๆ ตอนนี้ก็เริ่มพอจะมีเวลาที่จะมาคุยกับทุกคนแล้วนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ ที่คิดอยากจะไปทำเด็กหลอดแก้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IVF นะคะ ICSI IUI หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากให้หาข้อมูลกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อยากจะให้เข้าไปหาคุณหมอนะคะ เพื่อปรึกษานะคะ แล้วก็วางแผนกันค่ะ น้องคนนี้นะคะเป็นตัวอ่อนที่แข็งแรงที่สุดที่คุณแม่เลือก แล้วก็ครั้งเดียวติดเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอเก่งมากๆ มีการวางแผนให้คุณแม่ทุกขั้นตอนเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรากำลังใจดีกันมากๆค่ะ ทั้งคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ ก็มาแชร์กันได้นะคะ ที่คอมเมนต์คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย